สวัสดีครับสมาชิก popforex EA ทุกท่านครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ เป็น อี พี ที่จะมาพูดถึงเรื่องการทำฟาร์ม EA นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็มีรายได้เพิ่มนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือการวางกลยุทธ์นะครับ การลงทุนนะครับ ประเภทบัญชี Social Trade นะครับ หรือเรียกว่า Copy Trade นะครับ ในชื่อเดิมนะครับที่เรารู้จักกันนะครับ ก็คือการเปิดให้ผู้อื่นมาคัดลอก เทรดของเรา การเทรด forex ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ จากผู้ที่มาคัดลอกเราหรือผู้รับบริการของเรานะครับ จะได้ค่าคอมมิชชั่นกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อการทำฟาร์ม EA ก่อนนะครับ การทำฟาร์ม EA นะครับ ก็คือการที่ ให้ robot นะครับทำงานแทนเรานะครับ เหมือนกับการทำฟาร์มปลูกต้นไม้นะครับ การปลูกต้นไม้ก็อาจจะปลูกหลายๆต้นนะครับ หลายๆชนิดนะครับ เพื่อให้ผลผลิต ออกในทุกฤดูกาลนะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้ ทั้งปีนะครับ เพื่อนๆครับ การทำฟาร์ม EA ก็เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆครับ EA ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ในการที่จะสามารถรันได้ทุกสภาพตลาดนะครับ ก็ทำให้เราได้กำไรนะครับตลอดนะครับ จากที่การเราเปิดหลายๆพอร์ตนะครับ แล้วก็เลือกใช้ EA ต่างชนิดกันนะครับ แล้วก็เลือกคู่เงินเทรดนะครับ แตกต่างกันนะครับ ก็คือ แต่ละพอร์ตจะใช้คู่เงินเทรดแตกต่างกันนะครับ หรืออาจจะใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันก็ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ยกตัวอย่างกลยุทธ์นะครับที่เพื่อนๆนำไปใช้นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปใช้นะครับ อย่างเช่นในแต่ละพอร์ตอาจจะใช้กลยุทธ์นะครับ ก็คือความสัมพันธ์ของคู่เงินนะครับ คู่เงินหนึ่งมีกราฟทิศทางขึ้น คู่เงินหนึ่งมีกราฟทิศทางลงนะครับ หากจะเปรียบเทียบก็คือ เอ่อต่าง เอ่อ การ buy การ sell นะครับ อีกคู่หนึ่ง buy อีกคู่หนึ่ง sell เพราะว่าทิศทางของกราฟ ตรงกันข้ามนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับ เพราะนั้นนี่อาจจะ เลือกเทรด buy เทรด sell แตกต่างกัน ตัวนี้ก็จะมีผลในการ รักษา free margin นั่นเองครับเพื่อนๆครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือการรักษา free margin นั่นเองนะครับ สำหรับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่มีทุนน้อยนะครับ ผู้ที่มีทุนน้อย อาจจะเปิดได้ไม่หลายพอร์ตนะครับเพื่อนๆครับ ก็แนะนำว่าหากมีทุนน้อยนะครับ เริ่มต้นให้เพื่อนๆเลือกเทรดคู่เงินไปก่อนนะครับ เลือกเทรดคู่เงินไปก่อน โดยเลือกคู่เงินที่มีค่า spread ต่ำนะครับ เช่น คู่ ยู เจ คู่ อี ยู อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผมเคยแนะนำไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ว่าลงทุนขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ สามร้อย เหรียญ ยู เอส นะครับ หรือ สามหมื่น เซนขึ้นไปในแต่ละบัญชีนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ ที่ให้ลงทุน เยอะไว้ก่อนก็คือความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยรักษา free margin นะครับ แล้วก็จะทำให้ maximum drawdown เพื่อนๆต่ำนั่นเอง ถามว่าลงทุนต่ำกว่านี้ได้ไหมได้ครับเพื่อนๆครับ ก็อย่างที่ผมแนะนำก็คือใช้กลยุทธ์นะครับ หาความสัมพันธ์ของคู่เงินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ สองก็เลือก คู่เงินที่มี spread ต่ำนะครับ เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือกลยุทธ์ครับเพื่อนๆครับ กลยุทธ์หนึ่งเหมือนกับการทำฟาร์ม EA นะครับ คราวนี้จะพูดถึง อีก หัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการเปิดบัญชีโซเชียลเทรดนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่นักลงทุน สามารถคัดลอกกลยุทธ์ที่สร้างขึ้นนะครับ โดยผู้ให้บริการกลยุทธ์นะครับ ผมจะเรียกว่า master แล้วกันนะครับ และทำกำไรไปพร้อมๆกันกับผู้รับบริการของเรานะครับ หรือผู้ที่มาคัดลอก คำสั่งซื้อขายของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ ผู้ให้บริการกลยุทธ์นะครับ ก็คือตัวเราสามารถกำหนดนะครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ที่ ผู้ที่จะเข้ามาคัดลอกเรา ว่าจะรับคอมมิชชั่นกี่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ หากได้รับความนิยมหรือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับ เพื่อนๆก็ จะมีผู้มาคัดลอก เอ่อเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งส่วนแบ่งของค่าคอมมิชชั่นเพื่อนๆก็จะ ได้มากตามกลยุทธ์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ แต่ สิ่งอื่นใดต้องเป็นกลยุทธ์ที่ลงทุนแล้วได้กำไรนะครับ จึงจะ ดึงดูด ผู้ที่มาคัดลอกเราได้นะครับ เพื่อนๆครับ อาจจะใช้ การเทรดมือเข้าเข้าร่วมด้วยก็ได้นะครับ ก็คือให้ค่า แม็กดาวต่ำที่สุดนั่นเองนะครับ จึงจะมีผู้สนใจเข้ามาใช้นะครับ และคำถามต่อมานะครับก็คือ เอ่อถามว่านำ EA เวอร์ชัน Zoom ไปใช้ใน บัญชี Social Trade ได้ไหมนะครับ ก็ ผู้พัฒนาเองก็ตอบว่าได้ครับเพื่อนๆครับสำหรับผู้ที่เปิดบัญชีภายใต้ลิงก์ของกระผมแล้วนะครับ สามารถนำ EA ไปใช้ในการ รันบัญชี Social Trade ได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สมัครเปิดบัญชีนะครับ ผมก็ ลงเลขบัญชีให้ใน EA เลยนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องแจ้งมาก็ได้นะครับ เพียงแต่เพื่อนๆโหลดใหม่ทุกครั้งที่มีการเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ ก็เล่าคร่าวๆนะครับเพื่อนๆครับก็คือ การลงทุนบัญชี Social Trade นะครับก็ต้องมีเงินทุนสูงในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือขั้นต่ำก็คือบัญชี ขั้นต่ำก็คือห้าร้อยเหรียญนะครับ ส่วนบัญชีโปรไปแล้วนะครับก็คือ สองพัน เหรียญ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าการลงทุน Social Trade นะครับ เราจะเอาอัตราคอมมิชชั่นนะครับจากผู้มาคัดลอกเรา ดังนั้น เราจะต้องลงทุนในบัญชี ที่มีเงินทุนสูงไว้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆลงทุนห้าร้อยนะครับอัตรา maximum drawdown เพื่อนๆก็จะสูงนะครับก็อาจจะไม่เป็นที่สนใจ อันนี้นี่ความเห็นของผู้พัฒนาเองนะครับ แต่หากเพื่อนๆลงทุน สองพัน ขึ้นไปนะครับโดยขั้นต่ำนี่คือ สองพัน นะครับสำหรับบัญชีโปรนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ค่า แม็กดาวต่ำนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถดึงดูดนะครับผู้ที่จะมาคัดลอกเราได้นะครับ ก็จะมี เอ่อเขาเขาจะมีการจัดลำดับอยู่นะครับมีการจัดลำดับอยู่ เพื่อนๆก็ไปศึกษาคลิปรายละเอียดนะครับใน เอ่อ โบรก Exness นะครับเว็บไซต์ของ Broker Exness นะครับจะบอกขั้นตอนนะครับวิธีการลงทะเบียนอะไรต่างๆเพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ว่า เอ่อเราจะเปิดบัญชี Social Trade อย่างไรวางกลยุทธ์อย่างไรนะครับมีขั้นตอนอย่างไรไม่ยากครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆไป ศึกษาดูนะครับ ก็เพียงแต่ว่าผมก็ตอบว่าสามารถใช้ อี เอ ในบัญชี Social Trade ได้ไหมก็คือเพื่อนๆสามารถเปิดบัญชีแล้วก็นำ อี เอ เวอร์ชัน Zoom ไปใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับก็มาแนะนำเพิ่มเติมก่อนจะจบนะครับ ในห้อง Google Drive นะครับเพื่อนๆครับผมก็ได้แขวนคลิปอธิบายวิธีการสมัครนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งาน ไอ ดี Line Group นะครับ เบอร์ Contact ไอ ดี Line ของส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็ห้องดาวน์โหลดห้องดาวน์โหลด อี เอ Zoom นะครับ ระบุวันที่เอาไว้นะครับ คราวนี้ด้านในนะครับด้านในก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับเพื่อนๆครับเวลาโหลดให้เพื่อนๆโหลด ไฟล์ zip ไปนะครับระบุวันที่นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ เพื่อนๆที่เปิดบัญชีใหม่เปิดบัญชีเพิ่มนะครับให้ดาวน์โหลดใหม่ทุกครั้ง ไปวางแทนที่ตัวเดิมนะครับ ให้สังเกตวันที่วันเวลานะครับที่อัปเดตนะครับว่าวันเวลาที่เท่าไหร่นะครับ หากเป็นวันหลังจากที่เพื่อนเปิดบัญชีใหม่หรือเปิดบัญชีเพิ่มนะครับจึงจะนำ อี เอ ไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่ลงไว้แล้วก็ต้องนำไปวางแทนที่ทับตัวเดิมแทนที่ตัวเดิมไปเลยนะครับ มันจะเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าผู้พัฒนาพยายามจะใส่หมายเลขบัญชีใหม่นะครับ ในกรณีที่เปิดบัญชีเพิ่มนี่จะต้องใส่ให้ใหม่นะครับ เพราะนั้นทุกครั้งที่เพื่อนๆเปิดบัญชีเพิ่มจะต้องดาวน์โหลดใหม่ทุกครั้งนะครับ ครับเพื่อนๆครับ อี พี นี้ก็ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ เอ่อจะเป็น อี พี ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด รวมกันเลยนะครับ เพื่อนๆเอ่อลองไปเปิดย้อนหลังดูนะครับ ว่าเอ่อขั้นตอนการเอ่อเปิดบัญชีทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ การทำฟาร์ม EA นะครับ การเอ่อทำบัญชีโซเชียลเทรดนะครับ ก็อธิบายเบื้องต้นไว้คร่าวๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะมีแนวทางในการ เอ่อไปวางกลยุทธ์ให้เป็น เอ่อส่วนตัวของเพื่อนๆเองนะครับ แล้วก็หวังว่านะครับ เพื่อนๆทุกท่านก็จะ สู่การเป็นนักเทรดเดอร์มืออาชีพต่อไปนะครับ ผู้พัฒนาเองก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ